กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเบาผู้ไทย พบพ่อกับเจ้าผู้ไทยเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องตอนเช้าเช้าแดดอ่อน วันนี้เช้าผู้ไทยเข้าขัวพี่น้อง อ่อมเขียด อ่อมเขียดน้อยพี่น้อง อ้าโถนี่ดิ เอาอันนั้นแล้ว เพราะว่าเปื่อยแล้วปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องพอเช้าผู้ไทยเก็บผักมาใส่บางหนึ่ง บัดนี้เราก็เสียผักลงแซ่บแล้ว น้องก๊อบกี้ เอาผักลง <laughs> ใส่น้องก๊อบกี้ครับพี่น้อง ผักเขาก็มีผักขี้ป่าผักอะไรยังก็ ดอกอันอีหุ่มมะลุมแล้วก็หมักบวบ ผักขี้ชมดังคมนะพี่น้อง บ้านเขาเอิญผักขี้ป่า นี่ คันสุกแล้วเขาก็สิ กินแล้ว
บายดีป่าลุง
อ้าหน้าขาวแท้ ไปโรงเรียนถ้ากินข้าวพี่น้อง ออมเครียดเห็นปะ ออมเครียดยังออมเครียดเครียดน้อย เมื่อคืนในเท้าแม่กับเท้าพ่ออันเพิ่นไปการ ไปการแถวนานี่แหละ เพิ่นว่าจะคิดจะกินอันออมเขียดน้อย ใช้ผักขี้ชมดังคม เขาก็ใช้ผักหลายอย่างเนี่ย ป้าดออมเขียดเขาก็เป็นซุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นตะกินนี่เลย กินยามมื้อเช้า ผู้น้องก๊อบก็กินแล้วพี่น้อง พาเอาเมืองเหียนเพิ่นวะ แล้วใครก็สิกินแล้วอยากกินตอนเช้า สบายดีพี่น้องมามากินข้าวเช้านำกัน ท้องขนปลาลาน ไม่เท่ากับบุกินอ้อมเครียดน้อยมานี่ อ้าโธ่ขักเลย กบ โอ้ แซ่บบ่ อืม เขาเท้าเพื่อกันอย่างเห็ดเรียกเพื่ออย่างนี้ กินข้าวเช้า ออมเพียด ใช้ผักอัน ที่ชมดังคม แล้วยางอยู่ผักหาใช้เนาะ ใช้หุ่มนะดอกนะ กินแล้วเพื่อกระชิเมืองเหียนน้องก็บิ อาหารก็ถ้วยเดียว มันจะอ้อมเครียดมัน เครียดหน่อย พอเท้าแม่เท้าเพิ่นไปการเมื่อคืนนี่ แซ่บนะ ทางตารางก็จักเสียงแบะเสียงหัวก็ถึกอยู่พี่น้อง กินมายาย หืม มาทานยาก รับสายกำลังก็
มันหนาว
ยากแล้วพี่น้อง
หนาวหนาว แดดบ่ออกนะ
ทำไมมันจังเลยจัง
ค่อยสั่นเลย
ไปละ จับนะ น้องป้อมเหมือน เพิ่นบุกิน ข้าวค่ะยังบ่ทันหลด กินกินข้าวต้ม ไปแล้ว แล้วแต่น้องก๊อบน้องก๊อบข้าวอยู่ในบ้านนี่ ห้องอัน
มื้อนี้หันสิเอาอัน
ในครูมา
สิอัดก่อยแม่สิอัดคอกบ่ให้มาเข้า ตลาดนี่บ่ ไปให้มันวางเขาสลัด
น้องก๊อบเพิ่นไปเข้าอยู่บ้านอื่น น้องก๊อบ คือน้ำหมอกตกแล้ว เพิ่นนั่นบ่ทันหลุดเผา เยอะมากเลย ไปเถอะ กินน้ำ เคยกินข้าวกับน้ำพี่น้อง ผมเป็นคนยาเลย กินข้าวแล้วเขาก็สิอัน ไปย่อมหม้อพี่น้อง ย่อมมีเขาเจ้ามัดมัดมีแล้วก็ย่อมพ่อย่อมน้ำขามนี่แหละ เขาบ่มีไผจับกองให้อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าเขาบ่มีค่าตั้งกองเลย อันนี้โทรศัพท์เขาก็แซน ใช้ลัก <laughs> ลักผัดมี เอิ้นแม่กินข้าวเลยสิ แม่ชุกี้แล้วเนาะ แม่ชุกี้น้องก๊อบบี้อยู่พังไทยมาเด้อกินออมเขียด น้องก๊อบกิน วักแซ่บๆหนึ่ง กินเพื่อ <laughs> กินเพื่อแม่ แซ่บเนาะ กินแล้วเพิ่นก็สิมาโรงเรียนก็ มันเช้า เป็นตาที่ฮ้อนอยู่พี่น้องมัน ผู้มีลมมีแดดออกแล้วเช้า ผักอะไร เอาแม่เขียดเป็นไง อืม วงตักมันจะ หมูซับใส่คือน้องก๊อฟ <laughs> แต่น้องก๊อฟมาแต่ใครแน่มีหมูแน่ บัดน้องก๊อฟเมืองเหียนพอเท่าไม่เท่าก็บ่อยู่ ไปให้ไปสวนบ่อยู่ผู้เดียวพี่น้อง ยามยามเพลแล้วเพื่อนออกมากินข้าวน้องก๊อฟนะ ข้าวเที่ยง กินแล้วแล้วเราก็สิไปย้อมมี่พี่น้องเอ้ยเราแช่ไว้แล้วอยู่ตาราง ได้ตัวที่เราย้อมย้อมให้เพิ่นน่ะ ย้อมขาม ดำเลย เลยหัวเดียวพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิเอาไปตำเป็นผ้าสิ้น นี่ในลักเนี่ยเขาก็มัดอยู่ ได้หลายหัวเติบล่ะย้อมแล้วเขาก็เอาไปส่งเพิ่นน่ะ ย้อมมันหมอหาผัดบริทายให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเห็นนะได้ นี่แต่มัดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง โถแดดอ่อนยามเช้าๆ อากาศก็ ค่อนข้างอยากร้อนแล้วเหมือนนี้พี่น้องเลย น้องก๊อฟกินข้าว พูน แซ่บขนาดเบิ่งเพิ่นกิน อ่อมเขียด แซ่บได้พี่น้องเอ้ย ซับใส่มัดมี มือละหัวสองหัวบ่ได้บ่หลายดอกพี่น้อง นี่ทงไห้ทงนา มีแต่งู <laughs> กับต่อเผืองแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเช้า แดดอ่อนๆ อ้าเธอน้องจ๊อบ กินแล้วก็สิมือโฮงเฮียนเพิ่นว่าเฮ็ดหน้าขาวแท้เนาะ <laughs> พี่น้องมาฮอดนี่ก็เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวผู้ไทยในเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดีป้าลุง